สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มนะครับและผู้ติดตาม ทาง YouTube ทุกท่านครับวันนี้นะครับผมก็พามาชมความคืบหน้านะครับหลังจากที่ประมาณ 1 สัปดาห์กว่าๆนะครับที่ผมได้ทำงาน เรียบร้อยแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นโครงการ CDS 3 ถงค่านะครับ ในการปลูกพืชผักทั้งหลายนะครับโดยผมออกแบบโรงปลูกใหม่นะครับโดยที่ใช้ทรายนั่นแหละนะครับเป็นวัสดุปลูกนะครับเป็นวัสดุปลูกหลักนะครับแล้วก็มีขุยมะพร้าวด้วยนะครับเพื่อซับความชื้นข้างในนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเมลอนเห็นไหมครับ อันนี้หลายคนคงจะแปลกใจว่า ชัยณรงค์ไม่ได้ใช้ถุงปลูกไม่ได้ใช้กระถางปลูกผมออกแบบใหม่ครับเป็น กระบะปลูกนะครับเป็นโต๊ะปลูกเลยนะครับเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ไงเวลาเราไม่ได้ปลูกเมลอนมันข้างหน้าเราก็ปลูกอย่างอื่นเข้าไปแทนเลยนะครับก็ถอนต้นเมลอนทิ้งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับอันนี้ก็ โรงเรือนก็จะเป็นขนาดอย่างนี้นะครับแต่ว่า อาจจะมีโต๊ะซอยย่อยๆข้างในอีกนะครับเพื่อเดินวนรอบได้ดูงานได้นะครับแล้วก็พื้นเนี่ยนะครับทุกคนจะเห็นพื้นสวยงามสะอาดเพราะว่าผมปูแผ่นกันหญ้านะครับแล้วก็นำหินนะครับมาปูนะครับหินก่อสร้างนะครับหินคลุกนะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยกำลัง ทำการ เด็ดยอด เด็ดกิ่งแขนงแล้วก็ ทำการ ร้อยด้ายนะครับก็คือมีด้ายมีเส้นเชือกเห็นไหมฮะเห็นเส้นเชือกสีขาวๆนี้ไหมฮะก็คือเป็นเส้นเชือกเพื่อพยุงต้นของเมลอนนะครับให้มันยืนต้นได้นะครับก็คือเราจะพันทุกวันทุกวันทุกวันเพราะหลังจากนี้ไปแล้วมันจะโตแล้วนะครับ มันจะโตแล้วนะครับมันจะโตมากนะครับนี่เห็นชัดๆนะครับแล้วก็จะมีราวแขวนลูกอยู่นะครับ อันนี้ก็คือพันไปตามนี้นะครับ พันไปตามนี้นะครับแล้วถามว่าใช้ลงใช้ปุ๋ย เนี่ยใส่ยังไงก็ผมใส่ปุ๋ย CF2 ไว้แล้วนะครับอยู่ใน ทรายแล้วนะครับปุ๋ย CF2 อยู่ข้างในทรายแล้วจะมองไม่เห็นละเพราะว่าผมจะใส่ปุ๋ยก่อนแล้วก็เอาทรายเข้ามากลบอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาเมล็ดเข้ามาจิ้มใช่ไหมครับเอาเมล็ดเมลอนเนี่ยเข้ามาจิ้มลงไปนะครับเอาเมล็ดเมลอนมาจิ้มลงไปนะครับ แล้วก็มันจะมีสายน้ำหยดเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นท่อ PE นะครับแล้วก็มีหัวน้ำหยดสีน้ำเงินตรงนี้นะครับอัตราการไหลของหัวน้ำหยดนี้ก็ประมาณ4ลิตรต่อชั่วโมง นะครับ ไอ้4ลิตรต่อนาทีหรือชั่วโมงเดี๋ยวไปดูในสเปคอีกทีหนึ่งนะครับก็ทำให้ แล้วผมก็ตั้งเวลานะครับเป็น เป็นรอบๆนะครับ อาจจะวันหนึ่งอาจจะให้น้ำ5รอบอย่างเงี้ยรอบละ3นาทีอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ทำให้เกิดความชุ่มชื้นนะครับ แล้วเราสังเกตได้ง่ายมาก ถ้าวันไหนทรายแห้งแสดงว่าน้ำไม่พอใช่ไหมครับ อาจจะเกิดการ ท่อแตก <laughs> อะไรประมาณนี้ ท่อประปาไม่น้ำประปาไม่ไหลอะไรประมาณนี้ก็สามารถสังเกตดูง่ายนะครับ แล้ว หัวไหนตันเราก็มองเห็นได้ชัด เพราะว่าอะไรฮะหัวน้ำหยดตรงนี้นะครับ มันสามารถ มองเห็นได้ตอนที่มันทำงาน มันจะหยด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 นะครับลงมานะครับ เราก็รู้เลยว่าอ๋อนี่หัวนี้ไม่หยดแสดงว่ามีเศษอะไรมาอุดตันนะครับ นี่เป็นโรงปลูกของเมลอนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูโรงปลูกตรงอื่นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเมลอนเหมือนกันนะครับ อันนี้เอาเม็ดเข้าจิ้มนะครับ อันนี้จะให้ไล่รุ่นไงฮะ เพราะว่าผมมีเป็นหลายโต๊ะใช่ไหมครับ ก็จะให้ไล่รุ่นกันนะครับ สมมุติว่าสัปดาห์นี้เก็บเกี่ยวเมลอนไปแล้ว สัปดาห์หน้าเราก็จะมีเมลอน ป้อนเรื่อยๆนะครับ เก็บเกี่ยวแล้วปุ๊บก็ถอนต้นเลยนะ ถอนต้นทิ้งไปเลย นะครับ แล้วก็ปลูกใหม่ด้วยการเอาเม็ดมาจิ้มลงไป เอาปุ๋ยมาใส่ลงไป แค่นั้นเองนะครับ ง่ายมากนะครับ ง่ายมากนะครับ นี่ แต่ที่แน่ๆเมลอนดูแลเป็นพิเศษนะครับ ใครที่ไม่พร้อมที่จะดูแลก็อย่าเพิ่งปลูกเมลอนนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาต้องพันต้นด้วยครับ พันต้นตามสายเนี่ยตรงนี้ด้วย นะครับ อันเนี้ย2สัปดาห์แรกจะชิวๆก่อน พอสัปดาห์ที่3ขึ้นไป โอ้โห เขาจะโตเร็วมากนะครับ แล้วก็พอเราใส่ปุ๋ย CF3 เข้าไปปุ๊บก็ โตเร็วไปอีกนะครับ โตเร็วไปอีกนะครับ ก็พึบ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 ต้องรีบพันต้นนะครับ ต้องรีบพันต้นนะสำหรับเมลอนนะครับ ก็ใช้ เชือก หรือด้ายมงคลนะครับ ด้ายมงคลง่ายกว่าถูกกว่าด้วยนะครับ ใช้ด้ายมงคลนะ ใช้ด้ายมงคล พันพันพันขึ้นไปนะครับ ก็ระบบน้ำผมก็ออกแบบเป็นแบบนี้นะครับ ระบบเป็นอัตโนมัตินะครับ ส่วน โรงนี้เป็นโรงปลูกมะเดื่อฝรั่งนะครับ ตรงนี้ นะครับ แต่ว่ามันมีพื้นที่เหลือก็ปลูกพริก ปลูกมะเขือ ปลูกอะไรไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้ก็ปลูกในถุงนะครับ ถุงมาวางเลยนะครับ อันนี้เป็นพริกนะครับ มะเขือนะครับ ปลูกในถุงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เพราะว่า <coughs> เป็นโรงปลูกมะเดื่อฝรั่งนะฮะนะครับ ต้นเขาจะสูงใหญ่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ขอแอบอาศัยอยู่ด้วยก่อนนะครับ ก็เจริญเติบโตดีนะครับ เนี่ยสัปดาห์ที่2นะครับ เติบโตดีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพวก กวางตุ้ง พวกผักกวางตุ้งอะไรต่างๆนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมนี่ซองอยู่ตรงนี้นี่ กวางตุ้งดอกฮ่องกงนะครับนะ ก็คือจะปลูกก็ให้หลากหลายนะครับ ทางโครงการเขาจะให้ปลูกหลากหลายนะครับ ก็ปลูกหลากหลายไปเลยนะครับ ปลูกหลายๆอย่าง <coughs> คนที่มาเรียนรู้ด้วยก็จะได้เรียนรู้ว่าอ๋อปลูกง่ายจังเลยชัยณรงค์ แค่เอาเม็ดมาโรย <laughs> นะครับเพราะว่าระบบน้ำมันอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ผักบุ้งจีนนะครับเรียวไผ่นะครับ ผักบุ้งจีนเรียวไผ่นะครับก็กำลังงอกงามนะครับกำลังงอกงาม นะครับ ก็มันงอกจากทรายนะครับ อันนี้ Green Oak Red Oak ไอ้ Green Oak ก่อนนะครับ Green Oak เนาะ ปลูกเอาต้นอ่อนมาปลูกนะครับต้องคลุมก่อน นะครับ เคล็ดลับของการที่ปลูกแล้วมันไม่ตายก็คือเราต้องเอาสแลนมาคลุมก่อนในช่วงสัปดาห์แรกที่ปลูกนะครับ ระบบน้ำหยดก็จะหยดอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับมันก็จะชื้นนะครับ ข้างล่างมีปุ๋ย CF2 อยู่แล้วนะครับที่ ทรายกลบอยู่นะครับ นี่ผมออกแบบใหม่นะฮะ <coughs> อันนี้เป็นต้นหอมโอ้โหเยอะมาก <laughs> ติดเยอะมากนะครับนี่เป็นต้นหอมเป็นเมล็ดหอมนะฮะ เป็นเมล็ดหอมแบ่งนะครับ หอมแบ่งหอมญี่ปุ่นทำแบบนี้ได้เลยนะครับ เอาเมล็ดโรยบนทรายนะครับแต่ว่าต้องตามแถวของน้ำหยดนะครับเนาะ ตามแถวน้ำหยดนะครับตามแถวน้ำหยด แล้วก็มันจะได้ชื้นแล้วก็มันจะได้งอกง่ายๆแบบนี้ดกๆแบบนี้นะครับพรึบๆแบบนี้นะครับ บางคนแบบเพาะหอมยังไงก็ไม่ออกนะครับมันชัยณรงค์ทำไงดีผมก็บอกว่าใช้ทรายครับนะครับใช้ทรายเนาะ โอเคอันนี้เป็นผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งก็โตแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอต้นเขาโตก่อนเดี๋ยวเขาก็เต็มโต๊ะเองนะครับเขาก็จะเต็มโต๊ะเองนะครับ นี่กระบะปลูกแบบแนวรุ่นใหม่นะฮะ ก็ทุกคนก็คงได้เห็นชัยณรงค์ใช้ถุงปลูกถุงปลูกถุงปลูกตอนนี้ชัยณรงค์ออกแบบใหม่นะฮะเป็นกระบะปลูกนะครับเพื่อให้เป็นกระบะแล้วก็เป็นโต๊ะด้วยนะครับเป็นโต๊ะด้วยยกขึ้นสูงน้ำท่วมไม่เจอไม่เป็นไรแน่นอนนะถ้าน้ำท่วมไม่ถึงอก <laughs> นะครับอันนี้ผักชีผักชีที่คนญี่ปุ่นชอบนะครับ ผักชีนะครับผักชีก็งอกงามดีเห็นไหมสวยไหมครับ นี่ผักชีกำลังขาดแคลน นะครับอย่าเล่นไปนะผักชีอ่ะ กิโล300ไปแล้วนะครับนะบางฤดูกาลโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับ อันนี้เราดูง่ายๆก็คือถ้ามันชื้น ทรายมันก็จะเปียกใช่ไหมครับ ถ้ามันแห้งทรายมันก็จะแห้งอันนี้สังเกตง่ายนะครับหัวน้ำหยดนี่ก็ดูแลง่ายถ้ามันไม่หยดแสดงว่ามีอะไรอุดตันก็ไปหมุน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 เอาสิ่งอุดตันออกแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ที่ปลูกใหม่ที่กำลังงอกงามกำลังงอกนะครับ เห็นไหมฮะงอกจากทรายเนี่ยมันงอกง่ายง่ายนะครับผมทำไมผมถึงชอบใช้ทรายเพราะมันงอกง่ายนั่นเองนะครับ พืชผักทั้งหลายนะครับ นี่ผักชีนะครับ ถ้าตรงไหนที่มันขาดไปก็เอามาซ่อมแซมได้นะครับ ก็เอาเมล็ดเข้าไป จิ้มลงไปเลยนะครับเห็นไหมฮะ จิ้มลงไปเลยนะครับ จิ้มลงไปเลยนะครับ อันนี้พวกคอสนะครับคอสเนี่ยก็ เอาต้นอ่อนมาปลูกเลยนะครับต้นกล้ามาปลูกเลยก็ได้หรือจะจิ้มเมล็ดก็ได้แต่การจิ้มเมล็ดเนี่ยมัน เหมือนที่ชัยรงค์เคยทำนะครับอาจจะมี เมล็ดที่งอกบ้างไม่งอกบ้างงอกเยอะบ้างงอกน้อยบ้างอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับอาจจะเพาะก่อนแล้วก็ค่อยเอามาปลูกแล้วก็เอาสแลนเข้ามาปิดก่อน1สัปดาห์นะครับ จนกว่าต้นจะฟื้นตัวแล้วก็เอาสแลนออกนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ก็มี เคล็ดลับ ง่ายๆนะครับก็คือใช้ทรายกับ CF2 นะครับเดี๋ยว CF3 ตามทีหลังนะครับ CF3 เดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลังหลังจากต้นมันโตอีกหน่อยหนึ่งนะครับระบบรากเขาพร้อมเดี๋ยว รับรองนะครับจะได้ ค่อยใส่ CF3 นะครับแต่ในทรายเนี่ยมี CF2 เรียบร้อยแล้วนะครับโตแน่นอนนะครับ สวยแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับมีเคล็ดลับ มาบอกเพียงเท่านี้นะครับจะปลูกอะไรก็ตามนะครับออกแบบโต๊ะออกแบบอะไรพวกนี้ชัยณรงค์ทำให้หมดแล้วนะครับ ก็ ใช้บริการชัยณรงค์เลยก็ได้นะครับติดต่อมาแชทมาโทรมานะครับ 0860214026 นะครับ โทรมาก็ได้นะครับ ชัยณรงค์ก็ออกแบบให้หมดแหละอยากปลูกอะไรบอกมานะครับเดี๋ยวชัยณรงค์ก็จะจัดการเมล็ดพันธุ์อะไรให้ทั้งหมดนะครับ เนาะ ขอบคุณนะครับที่สนใจเรื่องเกษตรแนวใหม่นะครับนี่ปลูกในโรงเรือนนะครับ แล้วก็สวยงามทั้งเมลอนญี่ปุ่นแตงกวาต่างๆนะครับมีทุกอย่างนะครับตอนนี้ก็ กำลัง อยู่ในช่วงของการพันยอดนะครับมัดได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ